เจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินไม่ยอมที่จะรับเช็คหรือดร๊าฟท์นะคะในการซื้อขาย หลายๆคนยังไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างเช็คหรือดร๊าฟท์นะคะแล้วทำไมเวลาที่เราซื้อขายที่ดินกันจะต้องใช้เช็คหรือดร๊าฟท์ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro วันนี้นะคะอาจจะมีหลายๆคนที่เจอปัญหาว่าเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินไม่ยอมที่จะรับเช็คหรือดร๊าฟท์ในการซื้อขาย ถ้าในกรณีที่การซื้อขายใช้เงินไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สามารถเบิกเงินสดไปจ่ายแต่ถ้าในกรณีที่เราจะต้องเบิกเงินสดเยอะๆไปมันก็อันตรายสำหรับผู้ที่จะถือเงินไปค่ะ ถ้าในกรณีซื้อขายกันห้าสิบล้านร้อยล้านก็ต้องเอาเงินนั้นไปนับกันที่บ้าน ถึงจะยอมมาเซ็นเอกสารที่สำนักงานที่ดินอันนี้ก็เป็นอันตรายสำหรับผู้รับเช่นกันค่ะ แต่ต้องยอมทำแบบนี้เพราะเจ้าของที่ดินมีอายุมากแล้วไม่รู้จักเช็คหรือดร๊าฟท์นะคะก็เลยต้องขอรับเป็นเงินสดเท่านั้นแบบนี้เราก็เข้าใจอะนะคะแต่ต้องมีการอธิบายหน่อย วันนี้ก็จะมาอธิบายแบบง่ายๆสำหรับคนที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรือสำหรับผู้ที่จะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์ที่จะต้องใช้จำนวนเงินมากๆนะคะ ว่าจะอธิบายอย่างไรกับผู้ซื้อผู้ขายให้เข้าใจง่ายๆว่าให้เชื่อถือในกระดาษแผ่นนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือ ดร๊าฟท์ ถ้านำไปขึ้นเงินก็จะได้รับเงินเต็มตามจำนวนและก็จะได้เงินทันทีเลยค่ะ เพราะก่อนที่จะได้รับ ดร๊าฟท์ มานั้นนะคะผู้ซื้อจะต้องนำเงินไปซื้อตามจำนวนที่ระบุไว้ที่หน้า ดร๊าฟท์ และจ่ายค่าธรรมเนียมให้เรียบร้อยแล้วรวมถึงระบุจังหวัดที่จะรับว่าเป็นจังหวัดไหนและก็ระบุชื่อผู้รับนะคะและก็สามารถขึ้นเงินได้ทันทีค่ะสะดวกสบายปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้รับเงินแน่นอนค่ะ ทีนี้มาดูแคชเชียร์เช็คกันนะคะว่าเป็นยังไงมาพูดถึงแคชเชียร์เช็คแคชเชียร์เช็คก็นำเงินสดไปซื้อเหมือนกันรายละเอียดก้อยทำไว้ในคลิปนี้นะคะสามารถติดตามดูได้ค่ะ ผู้ซื้อเสียค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทต่อฉบับนะคะแล้วก็สามารถนำไปขึ้นเงินในสาขาเดียวกันได้ทันทีค่ะ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดหรือต่างสาขาจะต้องรอเคลียริ่งแล้วก็ผู้รับเช็คก็จะต้องเป็นคนจ่ายค่าธรรมเนียมเองค่ะ อันนี้ก็ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้รับเงินแน่นอนค่ะมาดูอีกเช็คหนึ่งนะคะเรียกว่าเช็คส่วนตัวก็คือเช็คที่ออกโดยสถาบันทางการเงินออกให้แก่เจ้าของบัญชีเป็นผู้ถือเช็ค สามารถสั่งจ่ายได้เอง โดยเราไม่รู้ว่าเงินในบัญชีเพียงพอที่จะจ่ายไหม ส่วนใหญ่จะใช้กับคู่ค้าที่เชื่อถือกันมานะคะ แล้วก็ค้าขายด้วยกันเป็นประจำค่ะ หรือทำการสั่งจ่ายเพื่อเบิกเงินของตัวเองค่ะ เช็คแบบนี้สามารถที่จะเด้งได้นะคะ กรณีที่เงินในบัญชีไม่เพียงพอในการจ่าย ก่อนที่เราเซ็นโอนที่ดินให้ ต้องรอให้เช็คตัดเงินก่อนนะคะ เพื่อความไม่ประมาทค่ะ ก้อยหวังว่าเพื่อนๆคงได้รับประโยชน์กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็คอมเมนต์กันมานะคะ ว่าปกติเพื่อนๆใช้เช็คแบบไหน อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปทุกๆสัปดาห์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ